สวัสดีครับก็พบกับกูรูเอมี่ Channel นะครับวันนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่โรงแรมTinideeนะครับTinideeเนี่ยจะมีอยู่ที่กรุงเทพนะครับที่จังหวัดระนองนะครับแล้วก็จังหวัดภูเก็ตนะครับวันนี้นะครับTinideeนะครับก็จะอยู่ที่โซน Pathum Thani นะครับกรุงเทพ Pathum Thani นะครับก็อยากจะบอกว่าเป็นโรงแรมที่มีศักยภาพในการต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับในหลายๆเรื่องอาทิเช่นเรื่องที่พักอาหารการกินหรือศูนย์ประชุมนะครับหรือจะเป็นการพักผ่อนนะครับเป็นการตีกอล์ฟนะครับก็ที่นี่ก็จะมี เกี่ยวกับการออกกำลังกายแล้วก็ที่สำคัญก็จะมีสปาด้วยนะครับ ก็อยากจะบอกว่าเป็นอีกโรงแรมหนึ่งที่วันนี้อาจารย์เอมี่ได้รับเกียรติมานะครับว่าเราจะต้องมาว่ามีอะไรดีๆกูรูเอมี่ Channel ก็จะขอติดตามแล้วก็จะขอพาทุกท่านเข้าสู่โรงแรมTinideeครับ หลังจากที่เรานะครับเข้ามาสู่โรงแรมTinideeนะครับเราก็ได้รับการต้อนรับด้วย welcome drink นะโอ้ยดูสิ ดูแก้วสิอันนี้เขาเรียกว่าน้ำมายานะครับน้ำมายาเป็นเครื่องดื่มนะครับ welcome drink หรือเครื่องดื่มต้อนรับนะครับแขกที่เข้ามาในโรงแรมTinideeนะครับดูสิแก้วน่ารักมากเลยอ่ะ แล้วขอบอกว่ามีรสชาติก็คือเหมือนกับน้ำอัญชันนะครับแล้วก็มีความหวานความเปรี้ยวอยู่ข้างในนะครับคุณมาโรงแรมTinideeห้ามพลาดนะครับน้ำมายา นี้นะครับหลังจากที่เราได้เข้ามาเช็คอินนะครับในโรงแรมTinideeนะครับจังหวัดปทุมธานีเรียบร้อยแล้วนะครับห้องพักก็สวยนะครับแล้วก็อยากจะบอกว่ามันเป็นเรียกว่าทริปธรรมะเล็กๆก็ได้นะเพราะว่าใกล้ๆโรงแรมTinideeเนี่ยจะมีวัดสันเจ้าอยู่นะครับซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของอาจารย์โงกิมโคยเซียนแปะนะครับเราไหว้พระแล้วก็สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสร็จเราก็มา relax นะครับโดยการมาพักผ่อนที่นี่นะครับมีหลายรูปแบบมากนะครับแล้วก็รับประทานอาหารก็สะอาดปลอดภัยนะครับตอนนี้นะครับเราอยู่กับคนเก่งของเรานะครับที่โรงแรมTinideeนะครับเป็น hotel manager นะครับคุณพี่อิสรีนะครับอาภิสรากุลโรจน์นะครับหรือว่าพี่แนนคนสวยของเราสวัสดีครับพี่แนน
สวัสดีค่ะอาจารย์เอมมี่
พี่แนนครับอยากจะทราบว่าตอนนี้เนี่ยที่โรงแรมTinideeเนี่ยมีมาตรฐานแล้วก็มาตรการในการป้องกันโควิด -19 ยังไงบ้างครับ
ค่ะตั้งแต่ยุคโควิดนะคะ -19 เนี่ยค่ะทางโรงแรมเราค่อนข้างจะเคร่งครัดกับลูกค้าที่เข้ามา
ครับ ครับ
นะคะซึ่งโรงแรมเนี่ยได้ตราสัญลักษณ์ชาซึ่งเป็นตราสัญลักษณ์ความปลอดภัยด้านการท่องเที่ยวแบบ
ครับ
New Normal ซึ่ง โดยโรงแรมเราเคร่งครัดตั้งแต่จุดคัดกรองนะคะจุดคัดกรองก็จะมีแบบฟอร์มสำหรับลูกค้าที่เข้ามานะคะหลังจากเราคัดกรองจากกลุ่มเสี่ยงเสร็จแล้วเนี่ยถ้าผ่านในจุดเสี่ยงแล้วเราก็จะให้วัดอุณหภูมิ
ครับ ครับ ครับ
นะคะแล้วก็มีเจลแอลกอฮอล์แล้วก็ที่สำคัญคือทุกท่านที่เข้ามาจะต้อง เช็คอินไทยชนะ
ครับ
นะคะแล้วก็ผ่านเข้ามาโรงแรมและทุกอย่างไม่ว่าเป็นห้องพักนะคะ ห้องอาหารนะคะสถานที่จัดเลี้ยง
ครับ
หรือ video massage
ครับ
ทุกอย่างเราได้มาตรฐานการความปลอดภัยแบบ New Normal ทั้งหมดค่ะ
โอ้โหเขาบอกว่า มีมาตรฐานความปลอดภัยที่ แน่แล้วก็ชัดเจนและอย่างหนึ่งที่นี่นะครับมีบริเวณที่กว้างขวางแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะครับ มี relax ในการทานอาหารไม่ว่ามื้อเช้ามื้อกลางวันมื้อเย็นที่นี่รับรองได้หมดใช่ไหมครับพี่แนน
ค่ะ
แล้วก็อยากจะบอกว่าที่นี่เนี่ยเขามี signature หลายอย่างมากเดี๋ยวในเรื่องอาหารเนี่ยเดี๋ยวเราก็มาดูกันว่ามันมีอะไรบ้างนะคะแต่ว่าอาจารย์เอมี่เนี่ยก็อย่างที่บอกว่าประทับใจมากมากมากก็คือห้องพักอยากให้พี่แนนพูดถึงเรื่องห้องพักว่าที่นี่ห้องพักเป็นยังไงบ้างครับ
ห้องพักนะคะของที่นี่มีทั้งหมด 128 ห้อง
ครับ
นะคะเราก็จัดแบบ New Normal เหมือนกันนะคะแบ่งสัดส่วนที่ชัดเจนก็จะมีแบบห้อง deluxe นะคะซึ่ง ความกว้าง 38 ตารางเมตรของเราห้องกว้างทุกห้องเลยนะคะ
ครับ ครับ
ส่วนห้อง premium deluxe นะคะก็จะเป็นวิวสนามกอล์ฟก็จะมี
ครับ
coffee set ให้
ครับ
นะคะมีเพิ่มความสะดวกสบายมากขึ้นคือมีอ่างอาบน้ำที่สะดวกสบายกว้างขวางนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของ
ครับ
amenity หลากหลายแต่ของโรงแรมเราทุกโรงแรมทุกห้องพักนะคะก็จะเป็นห้องพักแบบปลอดบุหรี่นะคะแล้วทุกอย่างโรงแรมของเราเนี่ยเป็นรักโลกด้วยเพราะฉะนั้นทุกห้องพักเนี่ยเราจะ
ครับ ครับ โอ้ยดีจัง
ลูกค้าจะทำความสะอาดห้องพัก
ครับ
ก็ต้องแจ้งเราเพื่อที่เราจะได้เข้าไปทำเพราะฉะนั้นเราจะไม่รบกวนลูกค้า นะคะแล้วก็
โอ้ดีนะถือว่าเป็นโรงแรมส่วนตัวนะ
ค่ะแล้วก็เวลาต้องการ ลูกค้าจะต้องการสั่งห้องอาหาร room service
ครับ
นะคะก็เราก็จะมีอำนวยความสะดวกในการลูกค้าโทรสั่งได้แล้วก็ เราจะไม่ต้องมีป้ายแขวนไม่ต้องมีอะไรทั้งสิ้นทุกอย่างเป็นระบบดิจิตอลทั้งหมดค่ะ
โอ้ดีมากๆเลยนะคือ อย่างที่พี่แนนบอกนะแล้วก็อาจารย์เอมี่ได้ลองเข้ามาแอบแอบมาดูมาสัมผัสแล้วเนี่ย ห้องกว้างสะอาดไม่มีกลิ่นแล้วก็รู้สึกเข้ามาโล่งสบายเพราะว่าห้องพรีเมียมนะครับห้อง Premier Deluxe ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ห้องนี้เนี่ยเปิดมาแล้วเห็นวิวแบบ green เลยอ่ะ green จริงๆคือแบบเปิดมาเห็นวิวสนามกอล์ฟแล้วมันข้างนอกก็จะเป็นสีเขียวหมดนะฮะแล้วก็ที่จังหวัด Pathum Thani เนี่ยมีเสน่ห์ตอนเช้าๆเนี่ย เห็นเขาบอกว่าอากาศจะแบบว่าเย็นๆแล้วก็มีแล้วเรื่องของไอน้ำแล้วเขาบอกว่าสูดอากาศตอนเช้านี่จะดีมาก
ค่ะ ค่ะเมื่อกี้ ที่พี่แนน แจ้งไปคือมีทั้งหมดสอง room type แล้วนะคะ
ครับ
ที่สำคัญนะคะห้องสุดท้ายเมื่อกี้ที่พี่พาไปชมก็คือห้อง
ครับ
junior suite เหมาะกับค่ะ
อุ้ย มีห้องสุดท้ายด้วย
<laughs> ห้อง Junior Suite ซึ่งความกว้างคือ
ครับ
9.9 ตารางเมตร
ครับ
เราก็เป็น1ห้องนอน1ห้องนั่งเล่นเหมาะกับเป็นครอบครัวหรือเป็นคู่รักที่มาพักผ่อนนะคะ
ครับ เห็นไหม มีห้องตั้ง3 type ในแบบว่าอัตราของโรงแรมที่แบบว่าสามารถรองรับได้ขนาดนี้เนี่ยในระยะ รอบๆกรุงเทพเนี่ยคือมันหาได้ยากแล้วก็ที่นี่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ได้หมด ตอนนี้นะครับเราก็มาสั่งเครื่องดื่มพิเศษนะครับของโรงแรมTinideeนะครับเครื่องดื่มที่ชื่อว่ายูนิคอร์นนะครับโอ้ มันหลากสีมากมันแซ่บเวอร์นะครับแล้วก็อันนี้เป็นเครื่องดื่มเติมนะครับก็จะมีสไปซ์เติม นะครับ โอ้ซ่ามาก ใครที่แบบ ว่าเป็นลมเป็นกรดเงี้ยมาลองทานเครื่องดื่มที่เรียกว่ายูนิคอร์นแล้วตรงนี้เป็นน้ำตาลสีนะ ร้านนี้เป็นน้ำแข็งนะฮะ เป็นน้ำแข็งสี คืออยากจะบอกว่ามันอรรถรสดีมากอ่ะเธอ ลองทานดูนะครับที่นี่ดีของดีจริงๆครับ ครับตอนนี้นะครับก็มาถึงช่วงเวลาอาหารแล้ว โอ้ยน่ากินมาก signature ของโรงแรมTinideeเนี่ยนะคะที่ฉันอยากสั่งอยากกินก็คือข้าวมันไก่ข้าวมันไก่ที่นี่ไม่แพ้โรงแรมดังในเมืองนะคะที่เขามีเรื่องลือเรื่องชื่อเรื่องข้าวมันไก่ที่นี่ก็มีข้าวมันไก่นะคะข้าวมันไก่สิงคโปร์เนาะแล้วก็ อันนี้ก็เป็นชุดน้ำพริกกะปินะคะเนาะน่าทานมากเลยกะปิหอมมากอันนี้นะคะผัดกะทินะคะใส่บัว ของปทุมจังหวัดปทุมเนี่ยมาไม่ถึงปทุมนะคะถ้าเราไม่กินผัดกะทิสายบัวเนี่ยเพราะว่าชื่อปทุมก็คือดอกบัวคุณต้องมากินสายบัวนะคะคุณจะได้สายใยรักแล้วก็สายเกี่ยวกับเรื่องเงินทองโชคลาภกลับไปอันนี้จ้อปูนะคะขอบอกโรงแรมTinideeไม่ได้สั่งที่ไหนนะคะนางห่อจ้อปูเอง ขอบอกว่ากรอบมาก คือแบบเนี่ยดูก็รู้แล้วฟองเต้าหู้ดูแค่นี้ก็รู้แล้วห่อเองอันนี้ก็คือผัดไทยห่อกุ้ง เป็น signature ของโรงแรมTinideeนะคะขอบอกว่า ร้านดังๆเขาก็เทียบได้นะคะ ขอบอกว่าคุณมาโรงแรมTinideeเนี่ยคุณไม่ผิดหวังกับเรื่องพวกนี้ลองดูนะครับว่าอาหารเนี่ยโรงแรมเนี่ยไม่ใช่แค่หรูหราแล้วก็แพงเสมอไป นอกจากความหรูหราเขาแฝงด้วยความสะอาดอัตลักษณ์ในเรื่องการจัดปรุงแต่งอาหารแล้วก็จัดเรียงอาหารคุณต้องดูเรื่องพวกนี้ด้วยแล้วคุณจะได้รู้สึกว่ามีอรรถรสในการทานลงไปด้วยนะครับอย่าลืมฝาก โรงแรมTinideeไว้ในหัวใจแล้วก็ลองมาทานดูนะครับ เห็นพี่แนนบอกว่าพี่แนนจะมีรางวัล voucher หรืออะไรนะครับที่จะให้กับYouTube กูรูเอมมี่ Channel ของเราครับ
ใช่ค่ะก็คือว่าวันนี้อาจารย์มา ที่โรงแรมพื้นที่โรงแรมเนี่ยทางโรงแรมก็มีของขวัญพิเศษสำหรับที่เป็น
ครับ คนติดตาม
ผู้ติดตามนะคะของอาจารย์เนี่ยค่ะก็จะมีพี่แนนก็จะมอบห้องพักนะคะ Premium Deluxe
ครับ
ให้นะคะสำหรับ คนที่ ไลฟ์ว่าทำไต้องการที่จะมาเที่ยวที่นี่เพราะเหตุผลอะไร
อ๋อ ถามนะ อันนี้คือโจทย์นะ ใครดูคลิปนี้จบเตรียมตอบคำถามไว้ใต้ข้อความของคลิปนี้เลยนะครับ ว่าทำไมถึงอยากมาเที่ยวที่จังหวัดปทุมธานี และอยากมาที่นี่เพราะอะไร เดี๋ยวอาจารย์เอมี่จะเลือกนะครับ ว่าใครตอบได้โดนใจที่สุด เตรียมรับไปเลยนะครับ voucher ห้องพักจากโรงแรมTinideeนะครับ แล้วก็อยากจะบอกว่าที่นี่เนี่ย อบอุ่น น่ารัก เป็นกันเอง อาหารอร่อย แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยมัน perfect นะครับ อากาศสดชื่น ตอนนี้ทุกคนมีความเครียด ลองมาพักผ่อนหาความสบายในไลฟ์สไตล์ของตัวเองที่โรงแรมTinideeครับ ทุกๆอย่างนะครับ มันจะมีพร้อมแล้วก็ตอบโจทย์ของคุณได้นะครับ วันนี้นะครับกูรูเอมี่ Channel ขอขอบคุณพี่แนนมากเลยนะครับ ก็อยากจะบอกว่ากูรูเอมี่นะครับ มีครบจบที่เราในเรื่องสายกิน สายเที่ยว สายมู สายบุญนะครับ ทุกอย่างนะครับ มีที่นี่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วคุณจะไม่พลาดเรื่องเหล่านี้จากช่องของเรากูรูเอมี่ Channel ครับ